ากใช้ประกันให้ทำ 3.5 สิ่งนี้เอาโหวันนี้หัวข้อครูนอร่านะคะมี 3.5 สิ่งด้วยมันคืออะไรนะคะ น่าติดตามกันมากๆก่อนอื่นนะคะครูนอร่าขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูไลฟ์ครูนอร่านะคะอย่าลืมกดทักทายครูนอร่ามานะจ๊ะ มาครูนอร่าขออนุญาตแชร์แป๊บเดียวเท่านั้น
3.5 สิ่งด้วยมันคืออะไรนะคะ
โอเค
นอร่ามานะจ๊ะ มาครูนอร่าขออนุญาตแชร์แป๊บเดียว
3.5
5 สิ่งด้วยมันคืออะไรนะคะ
โอเค
นอร่ามานะจ๊ะ
เบาเสียงชัดนะคะเพื่อนๆเสียงชัด มา โอเค โอเค อ่ะ โอเคว่าเดี๋ยวนะคะ นอนกันบ้างแล้วหรือยังไม่รู้นี่ตอนนี้ เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆใครเข้ามาดูแล้วกดทักทายคุณนอร่าหน่อยนะจ๊ะ วันนี้จะมาสอน นะ โอเค กดแชร์ไม่ได้ค่ะ <laughs> เอาเลยแล้วกันนะครูนอร่าสอนเลยแล้วกันนะคะเพื่อนๆนะเพื่อนๆที่มาดูย้อนหลังนะคะก็ครูนอร่าก็ แชร์เลยนะคะมา แชร์ไม่ใช่แชร์ครูนอร่าสอนเลยค่ะ มา ใครนะมีประกันแล้วไม่อยากใช้ประกันบ้าง ส่วนใหญ่เนอะทำประกันแต่ไม่อยากใช้ประกันหรอกถูกปะไม่มีใครอยากป่วยไม่มีใครอยาก ทำเรื่องเคลมประกันอ่ะใช่ไหมมีใครอยากทำเรื่องเคลมประกันไหมไม่มีใครทำแล้วก็อยากจะ เหมือนเป็นเกราะป้องกันเราอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องใช้ มีติดไว้เผื่อไว้ใช่ไหมเพราะว่าบางทีมันอาจจะมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นแต่คือไม่มีใครคาดว่าตัวเองซื้อประกันแล้วจะได้ใช้นะไม่มีใครอยากซื้อแล้วเพื่อให้ตัวเองป่วยนะไม่มีใครอยากป่วยถูกไหม ไม่มีใครอยากป่วยถูกไหม <laughs> ขออนุญาตเช็ดหน้าจอก่อนนะคะเพื่อนๆครูล่าสอนเลย ทีนี้ ถ้าเราไม่อยากใช้ประกันนะไม่อยากใช้ประกันนะคือเราทำไว้แบบติดไว้เนี่ย เราจะต้อง ทำสิ่งแรกนี้นะคะสวัสดีค่ะโอ้ยดีใจค่ะเข้ามาดูกันแล้วอย่าลืมกดแชร์ครูนอร่าหน่อยค่ะเพราะว่ากดแชร์เองไม่ได้ตึงโป๊ะ <laughs> ตลอดเลยอ่ะไม่รู้มันเป็นอะไรแต่ช่างมันเถอะเนาะครูนอร่ามาให้นะถ้าเกิดใครกดติดตามเพจครูนอร่าไว้นะคะทำประกันยังไงไม่ให้โดนโกงมันก็จะเด้งไปเตือนที่ เฟซของเพื่อนๆนั่นเองนะให้เข้ามาดูครูนอร่ามาข้อแรกเลยนะคะนั่นก็คือ อันนี้แบบเป็นหลักสากลมากเลยนะนั่นก็คือแทนเทรนนะคะ ให้สั่งจิตว่าฉันเป็นคนสุขภาพดีค่ะ เฮ้ยนี่มันเรื่องจริงนะ จิตนำกาย ใครเคยเป็นบ้างไหมที่แบบว่าเฮ้ยรู้สึกไม่ค่อยสบายเลยฉันจะต้องไม่สบายแน่ๆพอเวลาเพื่อนหรือว่าคนรู้จักหรือญาติป่วยหนักนะป่วยหนักแบบเป็นมะเร็งเนาะหรือว่าป่วยเป็นโรคนู้นโรคนี้เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะเป็นหรือเปล่าฉันเป็นแน่ๆเลยฉันเป็นจะทำยังไงแล้วใจเรามัวแต่คิดภาวะพะวงเกี่ยวกับว่าเฮ้ยเราจะป่วยหรือเปล่าเราจะเป็นเหมือนเขาหรือเปล่านะ แล้วพอเราคิดอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าเรากำลังสั่งจิตตัวเราเองให้เราป่วยเพื่อนๆรู้ไหมว่าร่างกายเรามันมหัศจรรย์มากนะแล้วก็ อย่างที่บอกแหละจิตนำกายนะถ้าจิตเรามันรู้สึกว่าเฮ้ยเราแข็งแรง เฮ้ยมันเรื่องเนี้ยมันไม่ดีมันจะไม่เกิดขึ้นกับเราหรอกสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเรามันดีอยู่เสมออย่างเงี้ยคือถ้าจิตเราสั่งตัวเราเองว่าเราแบบนี้อย่างนี้อย่างเคยได้ยินอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีไหมใครเป็นลูกศิษย์อาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีบ้างครูลาล่าจะเป็นคนหนึ่งนะคะเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีนะคะอาจารย์จะเสกตัวเองนะสั่งตัวเองหน้ากระจกตลอดเลยนะว่าฉัน ดูเด็กลงทุกวันฉันสุขภาพดีทุกวัน เนี่ยค่ะถ้าหากว่าเพื่อนๆนะไม่อยากจะใช้ประกันเลยนะคือทำประกันเอาติดไว้เผื่อไว้นะแต่เราไม่อยากป่วยไม่อยากเจ็บไม่อยากป่วยไม่อยากได้หรอกเงินโรคร้าย ไม่อยากได้หรอกเงินชดเชยนอนโรงพยาบาลด้วยโรคนู้นโรคนี้ใช่ไหม เราจะต้องสั่งตัวเองว่าฉันเป็นคนสุขภาพดี บอกไปเลยค่ะบอกกับตัวเองพูดกับตัวเองแล้วก็รู้สึกกับตัวเองว่าเฮ้ยฉันเป็นคนสุขภาพดีฉันแข็งแรง ทีนี้ พอคุณบอกสั่งใช่ไหมสั่งตัวเองอ่ะคือร่างกายเรามันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ถ้าเราบอกว่าเราป่วยมันก็จะป่วย มันจะเป็นไปตามปากเราเลยทุกอย่างเลยนะมันคือกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเนาะเดี๋ยวนี้เขาก็สอนกันเยอะมากหลายคนมากนะคุณวราก็หยิบเอามานะเพราะว่าคุณวราก็ศึกษาเรื่องนี้มาเหมือนกันนะคะคือทุกอย่างที่มันออกจากปากเราไปมันจะกลายเป็นจริง ทุกอย่างที่ออกจากปาก ทุกอย่างที่เป็นคลื่นความคิดความรู้สึกของเราที่มันสั่นสะเทือนส่งออกไปมันจะดึงดูดสิ่งนั้นเกิดมาเหมือนเวลาเพื่อนๆไล่ฟีด Facebook นะแล้วเราก็เจอช่วงนี้เจอ RSV เยอะใช่ไหม เจอ RSV เยอะแล้วเราพอยิ่งไปปุ๊บเรายิ่งหมกมุ่นอยู่กับนั้นเราไปกดไลค์หรือว่าไปกดอ่านดูนะหรือเพียงแค่ว่าเราชะลอนิ้วดูเพื่อดูว่าเรื่องเนี้ย หลังจากนั้น Facebook มันก็จะส่งแบบนี้มาให้เราทีนี้มันก็จะแบบเหมือนหลอนเราเลยว่าเฮ้ยมี RSV โอ้ยลูกฉันจะต้องป่วย RSV แน่ๆเลยฉันจะต้องลูกฉันจะเป็นหรือเปล่าก็จะมีความกังวลพอเพื่อนๆกังวลแล้วมันก็จะดึงดูดสิ่งนั้นเกิดขึ้นนะเกิดขึ้นดังนั้นถ้าหากเพื่อนๆอยากจะสั่งให้สุขภาพเรามันดีเนี่ย นะ เพื่อนๆก็จะต้อง สิ่งแรกเลยนะคะนั่นก็คือ ตัดเรื่องลบออกไปจากชีวิตค่ะอะไรที่ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะคะอย่าไปโฟกัสมัน คนป่วยมะเร็งนะหรือว่ามีโรคอะไรต่างๆหรือมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นนะแล้วเราไปเอาจิตเราไปโฟกัสตรงนั้นนะคืออะไรที่เราโฟกัสที่เราไปเพ่งมันก็จะขยายใหญ่ขึ้นเหมือนกับสมมติว่าถ้าเราอะไปโฟกัสว่าเรามีหนี้สินใช่ไหมเราก็จะรู้สึกแต่มันมีหนี้สินอะไรตะลุงตุงนังไปหมดเลยนะแต่ถ้าเราโฟกัสในสิ่งที่เรามีเฮ้ยเรามีบ้านหลังใหญ่เรามีรถขับ เรามีแขนมีขานะเรามีแขนมีขาเรามีอวัยวะครบนะคือเราเนี่ยมีมูลค่ามากมายคือถ้าเราโฟกัสในสิ่งที่เรามีนะสิ่งที่เรามีมันก็จะขยายมากขึ้นเราก็จะรู้สึกถึงความมีคุณค่าของตัวเรามากขึ้น แต่ถ้าเราไปโฟกัสในสิ่งที่มันเป็นปัญหาในสิ่งที่มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกดี สมมติโฟกัสตรงนี้เราก็จะรู้สึกว่าเนี่ยมันขยายใหญ่ขึ้นแล้วมันก็แบบว่าเยอะมากมายอะไรเงี้ยคือนั่นแหละคือสิ่งที่เราโฟกัสมันจะขยายขึ้นนะคะดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆนะเห็นว่าคนนู้นป่วยแล้วเพื่อนๆก็ไปดูนะหรือว่ามีอุบัติเหตุเพื่อนๆก็สนใจมันจะกลายเป็นว่าเพื่อนๆดึงดูดสิ่งนั้นให้มันเกิดขึ้นกับเพื่อนๆและอันนี้คือเรื่องจริง อันนี้คือเรื่องจริงคือกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเลยเพื่อนๆสนใจสิ่งไหนสิ่งนั้นมันก็จะเกิดขึ้นดังนั้นถ้าเพื่อนๆอยากจะ ให้สุขภาพดีเนาะมีประกันแต่ไม่ต้องใช้สิ่งที่เป็นลบๆอ่ะก็ต้องเพื่อนๆต้องตัดออกไปตัดมันออกไปเราแค่ตัดมันออกไปมันก็จะบวกได้เองอัตโนมัตินึกออกไหมตัดเรื่องลบออกไปสิ่งที่มันไม่โอเคกับเราตัดออกไปเพื่อนๆก็จะมีเรื่องบวกอยู่ในหัวเยอะมากขึ้นนั่นเองซึ่งเรื่องนี้ต้องฝึก เรื่องนี้ต้องฝึกจริงๆครูนอร่าเคยสอนไว้นานแล้วแหละเรื่องการฝึกให้เราคิดบวกเนาะก็คือ ใช้หนังยางนะคะหนังยางยางรัดแกงเนี่ยวงใหญ่หน่อยเอาไว้ที่ข้อมือเมื่อไหร่ที่เราคิดลบก็ให้เราดีดให้เรารู้สึกเจ็บ แล้วจิตเรามันก็จะผูกกับความเจ็บว่าถ้าเราคิดลบอีกมันเป็นการทำร้ายตัวเราเองเราก็จะพยายามไม่คิดลบ แล้วมันก็จะบวกเองอัตโนมัติเห็นไหมว่าอันนี้คือเรื่องเราต้องสั่งจิตเราให้เราสุขภาพดีนะ พอเราบอกว่าสุขภาพดีเราแข็งแรงมันก็ทุกอย่างมันก็จะเป็นไปตามคำพูดของเรานั่นเองนะคะเพื่อนๆ โอ้อันนี้เรื่องสั่งจิตนะ ต่อไป เนี่ยก็คือข้อที่2นะคะให้อยู่กับปัจจุบันนะเลิกคิดถึงอดีตนะคะเลิกกังวลกับอนาคตคนเราจะวกวนกันอยู่แค่เนี้ยแล้วก็จะไปคิดถึงอดีตพอคิดถึงอดีตแล้วมันไม่ดีแล้วคนเราจำอะไรจำเรื่องที่ไม่ดีไม่ค่อยจะจำเรื่องที่มันดีพอเรายิ่งคิดยิ่งคิดยิ่งหมกมุ่นมันก็เลยทำให้เราเกิดสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับชีวิตเรานะ หรือว่าเราไปกังวลในอนาคตว่ากังวลว่าเฮ้ยเดี๋ยวอนาคตเราจะเป็นอันนั้นอันนี้หรือเปล่าสวัสดีค่ะใครเข้ามาดูกดทักทายคุณนอร่าหน่อย <laughs> อยากเห็น ถ้าเกิดว่าเราไปกังวลอนาคต เดี๋ยวอีกหน่อยเราจะต้องเป็นอย่างนี้แน่ๆเลยหรือหมอดูทักเราว่าเราจะเป็นแบบนี้ แล้วเราไปยอมรับคำพูดของเขาเอามาไว้กับตัวเองเมื่อไหร่ที่คุณยอมรับคำพูดนั้นมาไว้กับตัวเองแล้วคุณเชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนั้นแล้วคุณก็คิดตอกย้ำกับตัวเองดังนั้นมันก็จะทำให้คุณอะเป็นอย่างที่เขาทำนายนั่นเลยทุกอย่างเลยนะ อ่ะอย่างสมมติเลยนะจริงๆแล้วคุณนอร่าก็คือ แค่เราดูก็รู้แล้วคนนี้อ้วนถ้าคนอ้วนจะเสี่ยงต่อการเกิดโรคอะไรขึ้นเนาะ คนอ้วนเนาะมีไขมันที่พุงเยอะใช่ไหมไขมันในหลอดเลือดมันก็ต้องเยอะไปด้วยเนาะก็เสี่ยงต่อการเกิดโรค ต่างๆเช่นเบาหวานความดันไขมันหัวใจหลอดเลือดสมองคือโรคอะไรต่างๆเป็นหลายอย่าง แล้วถ้าคุณนอร่าบอกแล้วเพื่อนๆก็คิดว่าเฮ้ยมันต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆเลย มันต้องเป็นจริงๆแน่ๆเลยเนาะแล้วเพื่อนๆก็ตอกย้ำกับตัวเองว่านี่ฉันเป็นอย่างนี้ฉันจะต้องเป็นแน่ๆเลยอนาคตฉันต้องเป็นแน่ๆเลยไง เมื่อไหร่ที่คุณย้ำอยู่กับความรู้สึกความคิดว่าเดี๋ยวอนาคตฉันจะต้องเป็นอย่างนี้แล้วมันก็จะเป็น อันนั้นถ้าเพื่อนๆทำประกันโรคร้ายเอาไว้นะหรือประกันสุขภาพเอาไว้นะทำแล้วไม่อยากใช้ทำแล้วแค่ทำติดๆไว้นะไม่ได้อยากเป็นอ่ะ จะต้องบอกกับตัวเองนะแล้วให้อยู่กับปัจจุบันก็คือไม่ต้องไปกังวลถึงอดีตไม่ต้องกังวลถึงอนาคตนะอยู่กับปัจจุบันให้เยอะๆอาจารย์บัณฑิตก็สอนนะว่าแม้แต่พระพุทธศาสนาก็สอนให้เราทำสมาธิอยู่กับลมหายใจนะเพื่อที่จะตัดไอ้เรื่องลบๆออกไป เพราะเรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นในหัวเรามันจะเป็นเรื่องลบๆเสมอ <laughs> ไม่ค่อยเป็นเรื่องดีๆนะดังนั้นถ้าเราทำสมาธินะคะ กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกอยู่กับลมเนี่ยมันจะช่วยทำให้เพื่อนๆตัดเรื่องลบออกไปนะ แล้วสิ่งดีๆมันก็จะเกิดขึ้นเองแล้วเราก็จะสุขภาพแข็งแรงเห็นไหมนี่เรื่องจิตนี่เรื่องแรกนะที่ข้อแรกนะที่คุณอล่าสอน โอ้โห เกี่ยวกับประกันไหมมันก็มีความเกี่ยวนะเพราะมันเกี่ยวกับสุขภาพนั่นเองนะคะดังนั้นเรื่องจิตใจเราสำคัญสำคัญมากนะคะต้องดูแลอ่ะต่อไปนะคะ ข้อที่2นะจ๊ะเพื่อนๆถ้าเรา ให้ตัดหวานออกจากชีวิตค่ะทีนี้นะพอคุณออร่าพูดไปถึงเกี่ยวกับเรื่องทางด้านจิตใจแล้วใช่ไหมทีนี้พอเราสั่งจิตใจเราแล้วนะให้เราแข็งแรงใช่ไหมเราก็ต้องดูแลสุขภาพเราด้วยเนาะพอเราบอกว่าเฮ้ยฉันจะต้องเป็นคนแข็งแรงฉันต้องสุขภาพดีนะพอเราบอกบ่อยๆเราก็จะเริ่ม ดึงดูดว่าแล้วเราจะทำยังไงให้เราสุขภาพดี นี้เราจะทำไงให้เราสุขภาพดีสิ่งแรกที่เพื่อนๆทำได้และจะทำให้เพื่อนๆสุขภาพดีได้ไวมากนะคะนั่นก็คือการตัด รสหวานออกจากชีวิตไปเลยค่ะ <laughs> เรื่องจริงเพราะว่าอะไรไหมเวลากินของหวานเข้าไปใช่ไหมคะ ระบบภูมิคุ้มกันร่างกายเรามันจะเริ่มต่ำลงนะคะอันนี้เป็นงานวิจัยนะพอเริ่มต่ำลงปุ๊บมันก็จะเกิดการติดเชื้อได้ง่ายมากขึ้นนะคะดังนั้น เพื่อนๆที่ชอบทานของหวานบ่อยๆนะคะ มันหรือทานน้ำหวานเนี่ยมันก็ทำให้เพื่อนๆเกิดอาการเจ็บป่วยได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองเพราะว่าภูมิคุ้มกันร่างกายมันจะต่ำลงในช่วงที่มันมีน้ำตาลเข้ามาในกระแสเลือดเรามากขึ้นนั่นเองนะคะและทีนี้ไอตัว ของหวานเนี่ยมันทำให้เราเป็นอะไร ของหวาน รู้ไหมว่าการที่เรากินหวานมากๆเนี่ยมันกลายเป็นการสะสมไขมันในร่างกายของเรานะคะไขมันเนี่ยตัวไตรกลีเซอไรด์นะเป็นไขมันชนิดหนึ่งนะที่มันอยู่ในหลอดเลือดเราใช่ไหมแล้วทำไมมันถึงมาเป็นไตรกลีเซอไรด์ได้ก็คือพอเรากินพวกของหวานเข้าไปนะหรือว่าเราได้รับพลังงานจากคาร์โบไฮเดรตเข้าไปเยอะๆเนาะ แล้วเราไม่สามารถ burn ออกมาใช้ได้นะไม่สามารถนำออกมาใช้ได้ร่างกายเราก็จะเก็บค่ะในรูปแบบของไขมันชื่อไตรกลีเซอไรด์นะคะ แล้ว มันก็จะเอาไปพอกนะคะไว้บริเวณตับนะเก็บเป็นพลังงานไว้ที่ตับของเรานะคะดังนั้นเมื่อเรากินของหวานเยอะขึ้นนะคะกินบ่อยๆสม่ำเสมอนะคะกินตลอดนะเราก็จะมีพุงใช่ไหมพอพุงและพุงมันจะมีความสัมพันธ์กันกับการที่มีไขมันเกาะตับนะคะเรียกว่า เป็นไขมันในช่องท้องเป็นพวก visceral fat คือพวกนี้พอไขมันมันเข้าไปเยอะใช่ไหมมันก็จะไปเกาะตรง visceral fat ซึ่งมันก็จะไปเกาะที่ตับเราแล้วพอเกาะที่ตับเรานานๆเข้าตับเราก็จะแข็ง พอตับแข็งนะบางคนยังไม่รู้ตัวหรอกจะมารู้อีกทีตอนที่มันกลายเป็นมะเร็งตับแล้ว สวัสดีค่ะครูปีเตอร์ <laughs> ค่ะตอนที่มันเป็นมะเร็งตับแล้วซึ่งเห็นไหมว่าเฮ้ยจริงๆก็คือจุดเริ่มต้นมันก็มาจากของหวานนั่นเองนะคะดังนั้นถ้าเพื่อนๆตัดหวานได้เนี่ยมันจะทำให้ชีวิตของเพื่อนๆนะปราศจากโรคเลยก็ว่าได้ทีเดียวนะเรื่องของหวานนะคนเรานะไม่ได้อ้วนจากไขมัน เราอ้วนจากคาร์โบไฮเดรตเยอะเกินไปนั่นเองค่ะเพื่อนๆขอบคุณค่ะคุณปีเตอร์ส่งหัวใจให้ด้วยขอบคุณนะคะ <laughs> ถ้าเรางดหวานแล้วใช่ไหมมันก็จะทำให้สุขภาพเพื่อนๆดีขึ้นเนาะทีนี้ทำไมเราต้องงดหวานนะเพราะว่าทุกวันเนี้ยคนเราติดหวานแล้วติดหวานไม่รู้ตัวถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าเพื่อนๆติดหวานหรือเปล่าลองงดของหวานดูเพื่อนๆจะมีอาการกระสับกระส่าย เหมือนคนติดยาเพื่อนๆรู้ไหมว่าการที่เราติดหวานเนี่ยมันมีฤทธิ์ร้ายแรงนะเท่ากับเราติดโคเคนนะมากกว่าโคเคน8เท่าคือฤทธิ์มันรุนแรงขนาดนั้นเลยนะ ดังนั้นคนที่กำลังลดน้ำหนักนะหรือว่ากำลังดูแลสุขภาพเนี่ยเริ่มจากการตัดของหวานออกเพื่อนๆก็จะมีอาการแบบกระสับกระส่ายหงุดหงิด แบบอะไรก็ไม่ดีคือมันดูแบบจิตใจวาวุ่นอะไรประมาณนี้มันจะมีอาการออกมาเหมือนคนติดยานั่นเลยนะทั้งนั้นเพื่อนๆช่วงที่แบบเรื่องพยายามลดของหวานนะก็ให้กินดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆนะคะดื่มน้ำช่วยนะหลังจากนั้นพอร่างกายเรามันปรับตัวได้กับการที่เราลดปริมาณของหวานลงแล้วเนี่ย เราก็จะเริ่มอยู่แบบเป็นมีความสุขมากขึ้นนะคะจะไม่โหยหาของหวานนะและสุขภาพเพื่อนๆก็จะดีมากขึ้นนะคะประกันที่มีเราก็ไม่ต้องใช้เพราะว่าเราก็จะ ลดอัตราการเจ็บป่วยแล้วลงได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะอ่ะต่อไปข้อที่3นะคะอันนี้คือข้อสุดท้ายของเรานะคะ ข้อที่3คือ นี่ค่ะ ดูแลร่างกายให้ได้รับสารอาหารครบถ้วน ทำไมต้องดูแลร่างกายให้ได้รับสารอาหารครบถ้วนนั่นก็คือการกินอาหารให้ครบ5หมู่ เพื่ออะไร คาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันวิตามินเกลือแร่เราต้องกินให้ได้ครบ5หมู่เพื่อเอาไปซ่อมแซมร่างกายเราใช่ไหมโปรตีนน่ะแล้วพวกกลุ่มวิตามินเกลือแร่เนี่ยก็มีความสำคัญต่อร่างกายอวัยวะเรามากๆนะวิตามินซีก็จะช่วยทำให้เราแข็งแรงมากขึ้นใช่ไหมภูมิคุ้มกันร่างกายเราดีขึ้นใช่ไหมวิตามิน A บำรุงสายตาดูแลผิวใช่ไหมวิตามิน A E D K ทุกอย่างซิงค์โอ้โหคือจะบอกว่าวิตามินเกลือแร่และธาตุต่างๆเนี่ยมันมีบทบาทสำคัญในร่างกายของเรามากๆนะคะ และก็คนที่ไม่อยากเจ็บอยากป่วยเนาะก็จะต้องกินพวก antioxidant เยอะๆใช่ไหม antioxidant เยอะๆมันไม่ได้อยู่แค่วิตามินซี มันอยู่ในผักผลไม้5สีดังนั้นถ้าเพื่อนๆอยากจะสุขภาพดีแข็งแรงก็ต้องทานผักผลไม้5สีให้ครบทุกวัน ทีนี้ เราจะทานผักผลไม้5สีให้ครบทุกวันใช่ไหม มันก็ยากใช่ไหมเพื่อนๆแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนทำได้นะเพื่อนๆจะสุขภาพดีนะทำไมเราต้องกินผักผลไม้5สีเพื่อให้มันเป็น antioxidant ทำไมต้องมี antioxidant เพราะว่าร่างกายเราเวลาเราเครียดพอเกิดความเครียดมันก็คือการเกิด oxidant นั่นเองนะดังนั้นเราต้องกินพวกเนี้ยมาสลายตัวอนุมูลอิสระนะคะ เพื่อให้เราสุขภาพดีพอเรามีอนุมูลอิสระมาเกาะมากขึ้นนอกจากแก่แล้วเราก็สุขภาพไม่ดีด้วยฮะนั้นก็คือ เราก็ต้อง ถ้าเราหากินได้ครบมันก็จะดีต่อสุขภาพเพื่อนๆแต่ถ้าเราหากินได้ไม่ครบเราก็กินอาหารเสริมใช่ไหมคะทีนี้อาหารเสริมที่กินแล้วมันจะดีต่อสุขภาพเพื่อนๆอ่ะเพื่อนๆก็ต้องไปดูอีกนะว่าเฮ้ยมันมีสารตกค้างหรือเปล่ากินแล้วมีผลต่อตับต่อไตหรือเปล่ากินเข้าไปเนี่ย ตามฉลากที่เขาเขียนไว้เนี่ยเวลาร่างกายเราได้รับไปเนี่ย มันตรงกันไหมเนาะบางยี่ห้อเนาะ คือทีนี้เราจะรู้ได้ไงล่ะเราก็ต้องมีหนังสืออ้างอิงซึ่งครูนอร่าก็จะแนะนำให้เพื่อนๆนะลองไปหาซื้ออ่านดูนะคะก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็น comparative guide นะคะอันนี้ กล้องกลับด้านเนาะจะเป็นจากสถาบัน New Research ซึ่งเขาขายวางขายทั่วโลกนะวางขายทั่วโลกนะคะใน amazon.com เพื่อนๆสามารถไปหาซื้อได้เนาะประมาณ1,000 กว่าบาทคุณโนล่าไม่ได้เปอร์เซ็นต์ใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่คือโนล่าจะบอกว่าถ้าเพื่อนๆจะหาซื้อวิตามินในการทานเนี่ยเพื่อนๆควรจะหาหนังสือหรืองานวิจัยที่มัน อ้างอิงได้ว่า ของตัวนี้มันปลอดภัยนะซึ่งเล่มนี้นะเขารวบรวมวิตามินนะคะจากอเมริกาเนาะกว่า 1,600 ชนิดนะเอามาเทียบกันนะคะทีนี้เพื่อนๆก็ลองไปหาซื้อหาอ่านดูนะคะแล้วเราก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยวิตามินที่เรากินอยู่เนี่ยมันโอเคไหม อันนี้นะมันจะช่วยให้เพื่อนๆนะเลือกวิตามินอาหารเสริมเพื่อดูแลสุขภาพเพื่อนๆได้ง่ายมากๆเลยนะคะแล้วก็ไว้วางใจได้เพราะว่าเป็นองค์กรกลางนะคะเพื่อนๆวันนี้ครูลาก็สรุปนะคะ 3.5 ข้อนะข้อ 1 มันเป็นจุด5ข้อไปแล้วนะก็คือข้อแรกนะคะก็คือเราต้องสั่งจิตเราว่าเราจะแข็งแรงนะหัวข้อวันนี้เดี๋ยวบอกถ้าไม่อยากใช้ประกันนะต้องทำ 3.5 สิ่งนี้นะสิ่งแรกนะคะนั่นก็คือเราจะต้องบอกตัวเองว่าเราสุขภาพดีนะคะตัดเรื่องลบๆออกไปจากชีวิตเลยนะคะออกไปจากสารระบบความคิดของเรานะคะเพราะถ้าเราคิดลบเรา ไปโฟกัสดึงดูดเหตุการณ์อะไรที่มันไม่ดีมันก็จะเกิดขึ้นกับเรานั่นเองนะแล้วก็ ให้อยู่กับปัจจุบันนะคะนั่งสมาธิจะช่วยเพื่อนๆให้สุขภาพดี ได้ง่ายๆนะคะข้อที่2ก็คือให้งดหวานเพราะว่าของหวานนะเป็นต้นตอของการเกิดโรคหลายๆโรคมากๆเลยนะคะและก็ข้อที่3นะคะก็คือเราต้องกินให้ครบนะให้ร่างกายเราได้รับสารอาหารให้ครบในแต่ละวันนั่นเองนะคะก็หวังว่าไลฟ์นี้นะคะจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนนะเพื่อนๆที่มาดูย้อนหลังนะคะก็ถ้าชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจครูนอร่าทำประกันยังไงไม่ให้โดนโกงไว้ด้วยนะคะเพจนี้ครูนอร่าก็จะให้ความรู้ทางด้านประกันนะคะทางด้านการวางแผนการเงินนะคะแล้วก็การดูแลสุขภาพเนาะเพราะว่า มันเป็นเรื่องเดียวกันอะเรื่องประกันเรื่องสุขภาพมันคือเรื่องเดียวกันและครูนอร่าเนี่ยก็เป็นพยาบาลนะคะ ทำงานพยาบาลมา13 ปีนะคะจบ เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะคะมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะคณะพยาบาลศาสตร์เนาะแล้วก็มาเป็นทำงานมาเป็นตัวแทนประกันชีวิตนะคะก็ได้เจอคนแบบเจ็บป่วยเยอะเนาะครูนอร่าก็ได้ใช้วิชาพยาบาลครูนอร่าเนี่ยเอามาดูแลลูกค้ามาดูแลเพื่อนๆแล้วก็ครูนอร่าก็อยากจะมาให้ความรู้นะคะในการดูแลสุขภาพแล้วก็ในการเลือกซื้อประกันหรือว่าในการ คิดพิจารณาอะไรต่างๆเกี่ยวกับเราจะเลือกซื้อประกันยังไงทำยังไงไม่ให้เราโดนโกงแบบนี้นะเนื้อหาต่างๆพวกนี้ก็จะอยู่ในเพจของครูนอร่านะคะแล้วเจอกันใหม่ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามาดูในวันนี้นะคะเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะแล้วก็ติดตามเพจของครูนอร่าไว้ด้วยนะจ๊ะครูนอร่าก็จะผลิตคลิปสนุกๆมาให้เพื่อนๆติดตามกันไปเรื่อยๆขอบคุณทุกๆคนนะคะ Good night นะคะบ๊ายบาย <laughs> ทำ thumbnail หน่อยนะคะ โอเคค่ะไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ